กินอะไรครับ
อืม
กินยัง
ปลาท่องโกกับเต้าหู้
น้ำเต้าหู้
โอ้
เป็นน้ำ
ดีเนาะมัน เคี้ยวได้สบาย
สบาย สบายสบายแล้ว
อืม
เออ
เป็นน้ำเนาะ มันเป็นน้ำ
นี่มันยัง
ทับทิมสยามมัน
เบ้าอุ้ย
โดน
<laughs> หวานปานยังเนาะ
โอ้ยครับ
บ่มีส้มเลย
มันนี่มงตีเลย
โอ้
แกออกมุมเลยมุมลึก
เออ
เลื่อนให้มา
14 กุมภา 2564 เขานัดไป ใบนะมันยังอยู่
อืม
ใบนัด
เก็บไว้เนาะเจ้า
เออ
ไว้ดีๆ
อยู่ในถุงยา นั่นแหละ14
ไม่ต้องให้เขาพาดอก พาเนี่ยนักไปหนาเด้
ว้ายหนักนะ
ไม่ต้องพาบ้างสิ
บ่แน่ดอกเรากิน
กินยากินยัง
คอดีเก้าเข้าไป
คันพาเนี่ยอายุรุ่นนี้มีโอกาสฟื้นเนี่ย
เออ
<laughs> อยู่ดีไปเลย
แล้วแต่ หมอวินิจฉัยนะ
เขาบ่ให้พาหรอก วินิจฉัยก็ได้ ก็บัด
ด้วย
โอ้แซ่บเนาะเตี้ย
อืม
น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก
อืมยำ
เอา จวดจ้านำกัน
ยำง่าย
มือบ่ว่างเลยติ
อืม
เอาใช่ไหม
<laughs> นี่เรา
<laughs>